ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับแปลกหน่อยนะครับ นี่คือเครื่องปรับความดันก๊าซของ luckyflame เราเรียกง่ายๆก็คือหัววาล์วแก๊สอะไรประมาณนี้ ซึ่ง luckyflame เนี่ยส่งมาให้ผมนะ อันนี้คือเขาส่งมาให้ผมนะครับ3แบบเลย แบบนี้นะเป็นชุดที่มีตัวสายมาด้วย แล้วก็ตัวหัวปรับแรงดันด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 590 บาท ถือว่าราคาไม่แพงนะ เพราะว่ามีสายมีอะไรด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องปรับความดันก๊าซความดันต่ำอันนี้มีระบบ safety นะ แล้วก็มีเกจวัดด้วยนะครับ ดูจากในรูปเห็นไหมครับ อันนี้ใช้กับพวกเตาแก๊สที่เราทำกับข้าวธรรมดาเนี่ยนะครับ หรือถ้าใครนะ อย่างเช่นทำร้านอาหารนะครับ ต้องใช้ เตาแรงเนี่ยที่เรียกว่าเตาฟู่เนี่ย เราก็จะใช้กับเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องปรับความดันก๊าซชนิดความดันสูง ตัวรุ่นที่เขาให้มานะครับก็คือ L-323 ทั้งหมดเนี่ยผลิตในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ แล้ว luckyflame นี่เขาก็มีชื่อเสียงมานานนะหลายสิบปี เราก็รู้จักกันนะ ผมก็รู้จักแบรนด์นี้มาตั้งแต่เด็กนะครับบ้านผมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเลย แล้วก็เตาที่บ้านเนี่ยมันก็พึบพับพึบพับนะครับ เพราะว่ามันเริ่มมีอาการมาสักพักแล้ว ประจวบเหมาะมากๆนะครับ ก็ luckyflame ติดต่อมาพอดีก็ถูกใจเลย ที่บ้านผมเนี่ยมีเตาแก๊ส2แบบเลยนะ ก็คือเป็นแบบแรงดันต่ำเนี่ยนะก็ใช้กับเตาที่เป็นเตาธรรมดานะครับทำกับข้าวทำอะไรทั่วไปนะก็อีกอันนึงนะใช้กับเตาฟู่นะครับก็คือเอาไว้ทำพวกไส้ขนมนะเวลาเรากวนไส้ขนมอะไรอย่างนี้นะครับใช้กับหัวแรงดันสูง ทีนี้ไอ้ปัญหาที่เกิดที่บ้านนะครับก็คือตัวแรงดันต่ำเนี่ยนะครับใช้มานานนะนานมากๆนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือไฟนะครับพอเราใช้ไปสักพักเนี่ยนะไฟมันจะเหมือนสำลักออกมานะมันจะแรงบ้างเบาบ้างมันจะติดแบบปุ๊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 บอย่างนี้นะครับเคยไปเดินห้างเนี่ยนะครับที่เขาขายพวกเตาแก๊สอะไรพวกเนี้ยเขาก็บอกว่าต้องเปลี่ยนที่ตัวหัวปรับแรงดันเนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับเราก็ใช้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยนะมันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะครับ นี่คือตัวหัวปรับแรงดันนะครับที่เขาผ่ามาให้ดู สิ่งที่นะครับทำให้ตัวหัวปรับแรงดันเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพเนี่ยไม่ใช่วัสดุของมันนะวัสดุมันเป็นโลหะอยู่แล้วมันแข็งแรงมันอยู่นานอยู่แล้วนะครับแต่จุดที่จะทำให้มันเนี่ยเสื่อมสภาพเร็วขึ้นนั่นก็คือตัวยางตรงนี้สีดำๆนี่มันจะเป็นยางกลมๆรอบนี่เลยนะครับมันเป็นตัวเหมือนซีลนะครับไม่ให้ตัวแก๊สเนี่ยมันออกไปมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับก็คืออยู่ในระดับที่เขาตั้งไว้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวยางนี้มันเสื่อมเมื่อไหร่นะครับมันเริ่มเสื่อมเนี่ยตัวยางเนี่ยเห็นไหมครับพอมันเริ่มเสื่อมปุ๊บตัวแก๊สที่ปกติมันจ่าย สมมติว่าจ่าย 100นะครับกลายเป็นว่ามันอาจจะจ่ายมากกว่าเดิมคือเป็น 120 150 หรือแก๊สอาจจะไหลน้อยกว่าเดิม ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเสื่อมในลักษณะไหนนะครับทาง luckyflame ก็เลยบอกว่าวาล์วแก๊สพวกนี้เนี่ยนะครับถึงมันจะอยู่ได้เป็น10 ปีนะครับแต่ว่าเราก็ควรจะเปลี่ยนทุกๆ 5 ปี เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย เพราะว่า ถ้าเกิดตรงนี้นะครับมันเกิดมันเสื่อมมากกว่านะที่เราคิดนะเพราะมันอยู่ด้านในนะครับเราไม่เห็นนะมันอาจจะเกิดอันตรายกับเราก็ได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็แนะนำว่าถึงมันจะอยู่ได้10 ปีนะแต่ก็ควรเปลี่ยนทุกๆ5 ปีนะครับซึ่งตอนที่ที่บ้านผมเนี่ยเราได้เวลาเปลี่ยนพอดีนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะมันหลักร้อยทั้งนั้นเลยเพียงแต่ว่าเราคิดว่าเอ้ยมันยังใช้ได้นะครับก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะผมก็เคยบอกที่บ้านแล้วว่าเอ้ยเปลี่ยนดีไหมนะครับเขาก็ยังเฉยๆกันนะส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้กันทุกบ้านเชื่อผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูแล้วกันอันนี้ให้อยู่ในกล่องนะให้ดูว่าเนี่ยราคาเนี่ยอย่างเงี้ย590 บาทตัวนี้มีทั้ง safety แล้วก็มีเกจวัดมาให้ด้วยนะผมแนะนำเลยนะถ้าจะซื้อนะซื้อตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับตัวนี้มันจะมีเกจวัดมาให้ด้วย แล้วก็เครื่องปรับแรงดันของ Lucky Flame นะครับมีมอก.ทุกตัวนะครับนี่คือต่อออกกับท่อแก๊สมีเกจวัดให้นะมี safety ให้ตรงนี้ นี่มี safety ให้แล้วก็ตรงหัวนี่มียางนะครับเวลาใส่กับตัวถังแก๊สมันก็ตัวยางนี่ก็ซีลไม่ให้แก๊สรั่วนะครับเนี่ยหน้าตาดูดีมากแล้วตรงนี้ก็คือ นี่ เห็นไหมครับคือหัวด้านนี้ นะเพราะฉะนั้นด้านในนี้ก็จะมีซีลยางอยู่ นะครับ5 ปีเปลี่ยนนะดีที่สุดนะเดี๋ยวผมไปติดตั้งให้ดูเลยนะครับแล้วดูการทำงานของมันว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวแรงดันสูงนะครับสำหรับใครที่ใช้เตาฟู่คุณแม่ค้านะครับผัดข้าวผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออย่างที่บ้านผมเอาไว้กวนไส้ขนมปังนะครับนี่ ก็จะใช้เป็นเตานี้นะครับปรับแรงดันได้นะครับเดี๋ยวใส่แล้วเนี่ยเรามาดูเปลวไฟว่ามันจะออกมาเป็นสีอะไรซึ่งเปลวไฟที่ออกมาเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกอุณหภูมิของไฟด้วยนะครับแล้วก็คุณภาพของไฟด้วยว่าสีไหนเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปลองติดตั้งกันดูครับไป โอเคอันนี้เป็นเตาฟู่นะครับเตาที่ใช้กวนไส้นะครับก็จะใช้กับหัวที่เป็นตัวแรงดันสูงเห็นไหมครับตัวนี้เอาตัวใหม่นะครับมาใส่แทนนี่หน้าตาดีกว่าเยอะ ที่ผมเอามาวางใกล้ๆนี้ให้เห็นนะครับว่าใช้กับเตาอันนี้นะครับจริงๆมันวางห่างกันนะเพราะว่าจริงๆเราไม่ควรวางใกล้กันนะครับคือสายตัวนี้ของผมยังดีอยู่นะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนสายนะ ปิดถังแก๊สนะครับเนี่ยปิดถังแก๊สให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเรียบร้อย เสร็จแล้วนำตัวใหม่นะครับหัวปรับแรงดันสูงนะครับของ Lucky Flame นะครับใส่เข้าไป เนี่ยเรียบร้อย นี่ให้สุดเลยนะครับ โอเค แน่นเปี้ย เรียบร้อยนะครับถอดใส่ไม่ยากนะครับ โอเคนี้ผมย้ายมาไว้ที่ของเขาแล้วแล้วผมก็จะเปิดตัววาล์วนะครับ ตอนนี้แก๊สไปแล้วนะครับเปิดนะครับ ปึ๊บนี่ เห็นไหมครับ ปรับได้ คุณจะเห็นว่ามันมีแดงๆส้มๆนะแซมๆออกมานะครับผมเดาว่าตรงส่วนนั้นของเตาน่าจะไม่สะอาดแต่ส่วนใหญ่เห็นไหมครับโดยส่วนใหญ่ของไฟเนี่ยเปลวไฟเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าเขาบอกว่าสีฟ้าเนี่ยเปลวไฟที่มีอุณหภูมิประมาณ 1,400 ถึง 1,600 องศานะครับเป็นเปลวไฟที่ดีที่สุดนะเกิดจากการที่สัดส่วนของอากาศและเชื้อเพลิงสมดุลกันนะครับก่อให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายของค่าแก๊ส LPG ได้ดีมากๆด้วยนะครับสำหรับไฟสีฟ้านี่นะนี่ผมอ่านจากในเว็บไซต์ luckyflame.co.th นะครับก็ให้ความรู้ผมด้วยนะครับแล้วก็เอาความรู้มาฝากทุกคนด้วยนะครับนี่เปลวไฟสีฟ้าสบายเดี๋ยวเราไปต่อกับตัวแก๊สทำกับข้าวกันดีกว่านะครับไป เริ่มแรกนะครับผมปิดนะตัวถังแก๊สนะครับตัวนี้ก็มีวาล์ว safety เหมือนกันนะครับ แต่เหมือนเริ่มจะฝืดแล้วเห็นไหมเนี่ย นี่ครับวาล์วตัวใหม่ โอเค ผมใส่เครื่องปรับแรงดันเรียบร้อยนะครับทีนี้นะฮะก่อนที่เราจะใส่ตัวสายเนี่ยนะครับนี่ผมยังไม่ได้ใส่สายนะครับเดี๋ยวเราจะมา test นะระบบ safety ของตัวนี้เริ่มแรกนะครับผมเปิดแก๊สนะครับ1 2 3ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ทั้งนั้นที่ไม่มีสายนะครับเพราะว่าตัว safety เนี่ยมันตัดอยู่นะครับทีนี้สมมุตินะครับว่าผมใส่สายเรียบร้อยผมก็จะเอานิ้วกดไว้เพราะว่าพอใส่สายปุ๊บเนี่ยแก๊สมันก็จะออกไปที่สายใช่ไหมครับแล้วก็มันไปหยุดที่ตัวเตาแก๊สเราอันนี้ผมก็ใช้ในกรณีเอานิ้วอุดไว้ผมก็จะกดตัว safety นะเพื่อให้ตัวแก๊สจากถังเนี่ยมันไหลเข้าตัวเครื่องปรับแรงดันไปนะครับดูนะครับกดตัว safety นะครับ1 2 3ปึ๊บเห็นไหมครับมันก็จะบอกปริมาณแก๊สที่มีอยู่ในถังนะครับว่ามีอยู่ประมาณนี้แรงดันประมาณนี้สมมติว่ามือซ้ายที่ผมอุ่นไว้เนี่ยถ้าสายมันเกิดหลุดเกิดขาดแล้วแรงดันแก๊สเนี่ยมันมีการตกอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าทางออกเนี่ยมันถูกเปิดเต็มที่ตัววาล์ว safety มันก็จะจับได้ว่ามีความผิดปกตินะครับมันก็จะตัดการทำงานทันทีเพราะว่าเวลาเราใช้เปิดเตาแก๊สเนี่ยมันไม่ได้ออกทิ้งแบบรุนแรงแบบนี้ดูนะครับผมจะเอานิ้วออกนะครับแล้วดูที่เกจนะครับ1 2 3ปึ๊บเห็นไหมครับคือตัดสุดเลยแล้วนี่ยังเปิดอยู่แก๊สนี่คือถูกตัดเลยด้วย safety ดูอีกทีนะครับสมมติเราต่อถังแก๊สปุ๊บใส่สายแก๊สปุ๊บนะครับแล้วก็เปิดถังเปิดวาล์ว safety ให้แก๊สเนี่ยเข้าผ่านเครื่องปรับแรงดันครับปุ๊บมีแก๊สอยู่ในนี้เรียบร้อยนะครับต่อสายไปถึงเตาแก๊สเรียบร้อยแต่เมื่อไรก็ตามนะครับที่สายมันขาดมันรั่วแก๊สเนี่ยมันจะมีอัตราการไหลที่เร็วแล้วก็แรงมากตัว safety valve ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานทันทีนะครับ1 2 3 เห็นไหมครับ นี่คือ safety ของ Lucky Flame นะครับแล้วตัดได้เร็วมาก ถ้ามีเกจตัวนี้เราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าแก๊สมันหายไปเลยแจ่มไหมล่ะเนี่ยยังเปิดอยู่เลยนะครับวาล์วแก๊สนี่ยังเปิดอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อสายกันนะครับ อ่ะโอเค ใส่สายเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ถังเปิดอยู่นะครับ ปกติเลยกด safety นะครับ แก๊สก็จะเข้าไปที่เครื่องปรับแรงดันนะครับ1 2 3ปึ๊บเห็นไหมครับ มีเกจนี่คือรู้หมดเลยนะครับ ว่าเครื่องมันทำงานอะไรอยู่นะครับ อันนี้ดีมาก นี่เห็นไหมครับเราดูสีไฟเตาอันนี้นะ ผมไม่เคยเจอสีนี้เลยนะครับวันนี้คือสีสวยเลยนะครับ สีน้ำเงินออกเข้มๆเลยเฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ นี่แค่เปลี่ยนหัวนะครับ เปลี่ยนเลยนะ อย่างไอ้ตอฟู่นะยังปกตินะครับ แต่ตัวเตาอันเนี้ยเปลี่ยนหัวแล้วรู้สึกเลยนะครับ ว่าเปลวไฟเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ ชัดเจนมาก โอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับ จากที่นะผมลองเปลี่ยนนะผมบอกตรงนะทีแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนตัวปรับแรงดันที่ผมมีตัวเก่า แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยไม่มีเกจวัด แต่พอมาใช้ตัวที่มีเกจวัดเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเออเฮ้ยมันต่างกันพอสมควรนะครับ ซึ่งผมไปดูราคามาเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับหัวปรับแรงดันนะครับชนิดแบบความดันต่ำนะครับแล้วก็ตัวใส่แก๊สเนี่ยรวมกันเนี่ยอยู่ที่ 590 บาท ถ้าเกิดคุณไปซื้อตัวหัวเปล่าๆที่มีตัวเกจวัดนะครับที่ผมใส่กับตัวนี้อยู่ที่ 600 กว่าบาท ตัวที่มีเกจวัดผมแนะนำเลยนะ ถ้าเกิดจะซื้อนะเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้นะครับเครื่องมันทำงานแล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้คือเบาใจได้เยอะในเวลาใช้งาน แล้วก็มีมอกด้วยก็อุ่นใจกว่านะครับ ส่วนช่องทางในการซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับลองเข้าไปดูได้แล้วก็ไปศึกษาเกี่ยวกับพวกนี้นะครับได้ที่เว็บไซต์นะครับ luckyflame.co.th นะครับเพราะว่าอย่างเรื่องเปลวไฟนะครับเรื่องตัว safety valve หรืออะไรเงี้ยผมก็ศึกษาจากในเว็บของ Lucky Flame นะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่มนะ แบบมีเกจนี่คือแจ่มมากเลยครับ ไปนะครับ บ๊ายบาย